ผู้บัญชาการทหารอากาศประดับเครื่องหมายความสามารถในการบินชั้นกิตติมศักดิ์ของกองทัพอากาศให้แก่ผู้ทำคุณประโยชน์แก่กองทัพอากาศและประเทศชาติครับ พลอากาศเอกวรพงษ์สง่าเนตรผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานในการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กองบัญชาการกองทัพอากาศโดยมีพลเรือเอกไกรสรจันทร์สุวานิชผู้บัญชาการทหารเรือพลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งผู้บัญชาการทหารอากาศ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลเอกธีรชัยนาควานิชผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้แทนพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกที่ติดภารกิจเดินทางเยือนสปป.ลาวเข้าร่วมประชุม โดยก่อนการประชุมจะเริ่มขึ้นนะครับผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้นำผู้บัญชาการเหล่าทัพตรวจแถวกองทหารกิตติยศวางพานพุ่มถวายสักการะพระอนุสาวรีย์จอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ
จากนั้นผู้บัญชาการทหารอากาศได้ประดับเครื่องหมายความสามารถในการบินชั้นกิตติมศักดิ์ของกองทัพอากาศให้แก่ผู้ทำคุณประโยชน์แก่กองทัพอากาศและประเทศชาติมีคุณสมบัติถูกต้องตามระเบียบกองทัพอากาศว่าด้วยสิทธิในการประดับเครื่องหมายในการทำงานในอากาศพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ให้กับพลอากาศเอกสิริชัยดิษฐกุลปลัดกระทรวงกลาโหมพลเรือเอกไกรสรจันทร์สุวานิชผู้บัญชาการทหารเรือพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินางพรวิมลดิษฐกุลภริยาปลัดกระทรวงกลาโหมนางวิชุดาสง่าเนตรภริยาผู้บัญชาการทหารสูงสุดนางนุชตราจันทร์สุวานิชภริยาผู้บัญชาการทหารเรือ นางพจมานพุ่มพันธุ์ม่วงภริยาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและในโอกาสเดียวกันนี้ค่ะผู้บัญชาการทหารอากาศยังได้มอบเครื่องหมายเหล่าทหารอากาศให้แก่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดซึ่งเป็นการปฏิบัติตามแบบธรรมเนียมของกระทรวงกลาโหมอีกด้วย